ชีคนสวยและไม่ดูไม่เหมือนสาวที่ชีเป็นสาวประจำแห่งทางอา อาชีพดอยชีวันชีวันตา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านของกองทางกันที่ขอให้เพื่อนสาวคอย ออกเลยแค่ไป สองสายตา บ้านอะไร โอ้ยที่เธออีกแล้วที่เป็นสมบัติที่งัดที่หมดตัวอายุที่น้ำที่เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวก็ต้องมีทาง เดินไปทะเล เอาเท สั่งตำนานที่เธอ ชีไม่มาเอาตรงไม่ลงวงไม่มีเศร้าที่มาเอาทำงานจะมีจมจะมีหักจะมีตายก็มันบ้านที่เธอไม่เคยพัง ชีจัดหนักตลอดเพ โอ้ยนาทีเธออีกแล้วที่เป็นสมบัติที่กันที่หมดตัวยศให้มา ที่เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวกันต้องลีทางให้นักเดินไปทะเล เอาเท สร้างตำนานที่เธอ ขอบคุณค่ะ เสียงปรบมือดังๆพี่น้องกันแล้วกันค่ะ ขอบคุณกำลังใจตามกันนะคะ Thank you
โอ้
ขอบคุณค่ะ
มากกรุงเทพรอบนี้เว้าพลังได้ว่ะ
บอกได้คำเดียวแล้วค่ะพ่อค่ะ
ดีบ่ทัก
ขอเสียง
บ่ทักไทยพี่น้องเป็นภาษาญี่ปุ่นอีกอะ
อาริกาโตโคจิมัสนะคะ
โอ้มันเว้าคือมันไปญี่ปุ่นอาทิตย์เดียว
พ่อ มอแม่นยังเด้หลักกินสู้รถหลาย
เป็นหยัง
หลักได้ความได้สะดวก ป้า
เอาฝากบอกบุญน้ำเด้บุญนี่ล่ะเฮ็ดบุญ กฐินคือเก่าปีที่ปีที่สามนะครับวันที่สามสิบพี่น้องนะครับอย่าลืมไปเล็กเชียร์เล็กใจอยู่ที่บ้าน
จ้ะ
มันชื่อบ้านเจ้าของก็ได้ด้วยบัด
เอา บ้านน้องคู่ค่ะหมู
เออ
หมูซีบอกเออหมูซี
เออ
ตำ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไปก่อนบ้านหน คู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อย เก้าเก้า
เลี้ยวหาผู้ใดวะ
หมู่สี่ตำบลจานอำเภอเมืองเด้อค่ะเด้อ
เออ
ไปว่าถึงกับพิมพ์ในกูเกิลบ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะแล้วก็ไปหอนี่
ขึ้นเลยพี่น้องนะครับตอนนี้เตรียมน้อยอยู่น้อยกินไว้พี่ให้น้องแล้ว
แมนค่ะ
และอย่าลืมสถานที่แห่งนี้ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนวันที่เก้าพฤศจิกา
จ้ะ
กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่วงสองสียูนีและฝากประชาสัมพันธ์ตะกอนช่วงนี้เงียบๆอยู่นี่ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับผู้ใดเอารถมาที่จอดที่ลานจอดรถเด้อจากน้อยไปเริ่มทยอยออก
อ๋อ อ๋อหูแล้ว
หก หกทุ่มตรง
ถ้าพอเริ่มทยอยออกถ้าออกมืออื่นเสาเด้อค่ะเดี๋ยวหมอลำสิกลับก่อนเด้อค่ะ
ว่าที่ได้เสียค่าปรับเป็นตามกฎกติกาของทางห้างนะครับคันละ
แม่
หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นเขาเอาออกไปสกอนจอดข้างนอกจังมามวนน้ำกันเออใกล้สิเมตเวลาเวลาแล้วสำหรับรถเด้แต่ว่าคนยังสิเล่นต่อ
เอา
ห้าทุ่ม
ลืมไป
มันเด็กแล้วเด้
ของหลานมันคือบ่เดิม
ฮะ
อ๋อตัดเส้นกลับกลับค่ะ
แม่นแล้วนาฬิกาจะความกลับทาง ผมก็ได้สองทุ่มนึงจะได้ไปที่นี่
ขอบคุณหลายๆนะคะม่วนกันต่อกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอีหลาขออนุญาตเดินรับตีบก่อนเด้อค่ะเด้ออย่าว่ากันเด้อค่ะเมื่อกี้ช่วยเบิ่งซื้อไหม ขอเสียงคนบ่ถึงหักดังๆแน่ค่ะ โอ้ยเนาะหลักก็บ่ถึงหักคือกันแม่นบ่ถึงหักคือบ่หักเขากันแน่แม่ บอกแล้วอย่าหักเจ้าของยังไงไปหักเขา เป็นไงบัดเทื่อนี้ น้องบ่ควรคือเขา น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา สวัสดีค่ะ น้องอย่าถอยน้ำตา ไปเพื่อนไปหาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อายมีตาตา ผลงานสู่ แทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง ให้อายหักน้องเด้อฟัง ให้ยาอวยหลัง นำทางเส้นเก่า ขอเสียงคนเดินหน้าต่อแต่บอรี่เทิร์นเร็วรักที่ดีคือรักตัวเองนะคะพี่จ๋า น้องยังลืมเขาบ่ได้มอบโตกับใจอายจ้าบ่ได้มีเจตนาว่าให้หูสึกบ่ดีใจอายปั่นเพชรแก้แก่อย่าแป้วแนวซาตรวจนี้คนผู้ดี น้องดี มันแค่ เก่าของห่างเตรียมตัวนะจ๊ะ น้องบอกหวนคือ น้องบ่อยาก เป็นคนสัวซา น้องอยากหอยน้ำตา ให้เพื่อนไปทาง เอาวิชา ขอให้อายบินเดิน วันงานสูงแทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง คันอายฮักน้องเด้อ ไป ไว้หลัง นำทางเส้นเก่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ความจริงที่น้องเฮ็ดได้ตอบแทนหัวใจให้ลาคือน้องควรถอยออกมาเคารพความหักของอายบนหัวใจที่ผู้หายศาสตร์หนึ่งได้แข้งผู้บ่าวแต่สถานะ เอา มือนี้ น้องขอพาดอกนะเตรียมตัวนะจ๊ะใครจะพร้อมค่ะ น้องบ่ควรพึ่ง น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา น้องอย่าถอยน้ำตา ให้เพื่อนไปหาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้อายบินเดินทาง คนงานสูงแทนขอให้ได้แฟนที่ว่าต้องการทุกอย่าง มัน อายหักของเธอบัง ไปยาไว้หลัง นำทางเส้นเอา บัด ที่พอแล้วสื่อยังมาให้เนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่แม่ทุกคนด้วยนะคะขอบคุณอีบอยแม่ธนาที่สุดทุกคนเด้อค่ะเด้อ ลองได้ซอยกันลองเด้อแม่เด้อเตรียมตัวนะจ๊ะ น้องบ่ควรถือ น้องบ่อยากเป็นคนชั่วช้า น้องอย่าถอยน้ำตา ไปเบือนไปหา ผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้ไอ้มีเดินทาง คนงานสู่ แทนคอยได้แฟนบ่สงสารทุกอย่าง มันอายหักน้องเด้อฟัง ใจหน้าไว้หลัง น้ำทาง เอา กันอายหักน้องอีหลีเด้อเจ้า
เข้าไม่ได้
ไว้หน้าไว้หลัง
ก็อยากเอาให้
ให้อายสมหวัง
น้องน้องเจ็บบอกเงินไหม
กับคนที่กูควรเจ้า ขอบคุณค่ะ มีความสุขหลายๆในการเบิ่งคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อ เสียงว่าว่าจะเจออีกรอบก็แล้วกันจ้า มา โดมีพี่ไม่แต่ผู้งามๆสันดอกอยู่น้ำกันสักวันเด้อเลยเด้อ